ประเทศไทยเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
และครับคุณติกิติศักดิ์วงศ์สถิตนะครับขอเรียนเชิญขึ้นบนเวทีด้วยครับ
สวัสดีครับ ได้มีโอกาส มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานปทุมสไตล์นะครับเราก็ได้มีชาวปทุมนะครับแล้วก็กรุงเทพจังหวัดใกล้เคียงนะ
ครับผมนะก็ ต้องขอบคุณนะครับพี่โอนะครับที่ปรึกษาผู้บริหารเราทักทายนะครับแขกผู้มีเกียรติในงานหน่อยครับเชิญครับพี่ครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครจากทั่วประเทศครับ อย่างในวันนี้เนี่ยบอกว่าโอ้โหความตั้งใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ แต่ละคนพยายามที่จะมาโชว์ว่า ในเรื่องของการแต่งเครื่องประสบการณ์ใหม่ๆเยอะเลยนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าวันนี้น้ำมันเครื่อง Prince Lubricant ของเราเนี่ยเหมาะสำหรับความใส่ใจให้รถคุณอยากให้ได้ Lubricant ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เราเสียงปรบมือ
ครับแน่นอนครับเราจริงครับนั่นที่เป็นบิ๊กฟุตสองคันนี้นะครับก็อยู่นะครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับน้ำมันเครื่องฟินลูบริแคนนะครับอย่างเป็นทางการในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
นะครับและช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับครับ ผู้อำนวยการนะครับร้านแดงคาแคร์นะครับขึ้นเวทีเวทีด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ
และขอเรียนเชิญนะครับน้องสารันตัวนามนนะครับตัวแทนจากทีม X Plus Motorsport Thailand นะครับขึ้นบนเวทีนะครับเรียนเชิญ ร้านแบบนี้แล้วนะครับผมก็วันนี้นะเราก็จะมอบนะครับเป็น certificate การแต่งตั้งนะครับตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ
ของทีมผู้บริหารณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะสำหรับใครนะคะ ที่เรียกว่าเป็นแฟนคลับของแดงคาแคร์ซึ่งในส่วนของปริ้นที่มาเติมเต็มของคือมาที่เดียวครบจบแน่นอนนะคะ ฉะนั้นในโอกาสนี้ตกแต่งรถยนต์ อุปกรณ์ car care อุปกรณ์ล้าง เรียกว่าหนึ่งรถหนึ่งคันเนี่ยเราตอบโจทย์ทุกอย่างในความต้องการของคุณนะคะ และก็สำหรับใครนะคะที่บอกว่าสนใจในส่วนของที่จะเอ่อเป็นเจ้าของยนต์นะคะ ทางเราเองนะคะก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะแอบฝากร้านนะคะ
ทีมแข่งรถนะครับ X Plus Motorsport Thailand นะครับวันนี้ก็
ที่ปีนี้มีสปอนเซอร์นะครับเรื่องของฟินลูบิแคนเข้ามาครับ ก็บอกว่าใช้แล้วดีจริงๆเรา มีคุณภาพมากฮะ ฝากร้านด้วยนะครับสำหรับเราก็เป็นตัวแทน ฟินลูบิแคนนะครับอยู่ที่ตลาดขุมทรัพย์นะครับผมหรือติดตามทาง
นะครับก็ช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญคุณกรกฎ โอเคนะครับแล้วก็ โอเคขอบคุณนะครับแล้วก็มอบนะครับพี่โอครับมอบ นะ แต่ไม่ต้องให้เป็น
ต้องเรียนเชิญให้
น้อยติม
ใส่ได้เลยค่ะ
ไอติมอยากได้ไหมอยากได้ไหม
อยากได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวฉัน
เก้าเก้าสิบ
ค่ะ
นะครับ
พี่ต่อค่ะ
ผมของนี้ครับเพียงแค่มีเลขเก้าแปดในบัตรประชาชนนะครับ
ยิบเรียนเชิญเลยค่ะ ผู้โชคดีของ
ณัฐพงษ์คำหารนะครับ แปดด้วยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ
ด้วย
โอเคครับพี่เก็บไอติงโซไหนขอเสียงไอติงโซหน่อย อยู่ไหนนี้ไอติงโซ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ทางโน้นนะคะอ่าอ่ะคุณคือผู้โชคดีค่ะ
ไหนขอเสียงหน่อยนะบอกไว้มือ โอเค ขับรถอะไรอยู่ครับพี่ครับ เอฟ ดีใช่ไหมอันนี้มันเป็นดีเซลเดี๋ยวได้เปลี่ยนเดี๋ยวได้เปลี่ยนเป็นเบนซินให้อ่าโอเค
อ๋อมีด้วยใช่ไหม
มีมีครับเรานอกจาก พี่กิตพี่กิตก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีในวันนี้ครับอ่ารับมอบหน่อยครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆมาถ่ายรูปที่อยากได้นะว่าเครื่องปริ้นรูบิแคทของมีค่ะนะคะหามาที่สามขวดด้วยกันขวดหนึ่งเก็บไว้ที่ตัวเองนำมาแลกของสมนาคุณได้นะคะและขวดที่สามนำมาหยอดได้เลยนะคะ
มีโปรโมชั่นดีๆมากมายวันนี้ได้รับของดีอีกต่างหาก
ใช่แล้ววันนี้นอกจากโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แล้วเรายังได้มีนี่เดี๋ยวจะมาชม Sexy Car Wash
อ่าไปดูซิตี้กับว่าฟรีกัน
หนึ่งใครนะคะที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ของพวกเราแล้วกำลังง่วน
ถูกต้อง บ้านเราสายหกหมดทุกคนนะครับผมไอ้คำว่าแค่
มีอะไรบ้างนะคะพี่